ขอกราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกๆท่านวันนี้กลับมาพบในช่อง YouTube ของอาจารย์หม้อกันอีกแล้วนะครับวันนี้ได้นำเอาพระร่วงหลังรางปืนกู่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับวัดพระปรางอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะครับเจ้าของพระก็คือพระอาจารย์เอกนะครับพระอาจารย์เอกพระอาจารย์อยู่ที่สำนัก ปฏิบัติธรรมพุทธศรัทธาจังหวัดพิจิตรนะครับเบอร์โทรติดต่อท่านขึ้นที่หน้าจออยู่นะครับเบอร์โทรติดต่อพระอาจารย์อยู่ขึ้นที่หน้าจอนะครับศูนย์ เก้า หก สี่ หนึ่ง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม ห้านะครับศูนย์ เก้า หก สี่ หนึ่ง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม ห้านะครับติดต่อพระอาจารย์ได้เลยพระอาจารย์หา ต้องการใครมีศรัทธา บูชาพระร่วงสององค์นี้นะครับ ไปสร้างศาลาการประเรียนนะครับที่สำนักงานปฏิบัติธรรมพุทธศรัทธาจังหวัดพิจิตรนะครับเดี๋ยวจะมี มีภาพศาลาการประเรียนนะครับยังขาดเงินอีกมากมายนะครับหลายสิบล้านเป็นสิบล้านนะครับท่านใดสนใจพระร่วงสององค์นี้กราบเรียนเชิญโทรติดต่อพระอาจารย์ได้เลยเบอร์ผมจะขึ้นอยู่ที่หน้าจอให้นะครับติดต่อพระอาจารย์เอกครับ สำนักงาน ปฏิบัติธรรมพุทธศาสนาจังหวัดพิจิตรนะครับเบอร์ขึ้นที่หน้าจอนะครับเบอร์จะขึ้นที่หน้าจอท่านผู้ชมมาดูพระร่วงไปเรื่อยนะครับพระแท้นะครับผมรับรองเลยว่าเป็นพระแท้พระร่วงหลังรางเปินกู่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุหรือวัดพระปรางอำเภอศรีสัชนาลัยท่านดูครับนี่ขึ้นมาแล้วครับศาลาการประเรียนศาลาปฏิประการประเรียนของสำนักงานปฏิบัติธรรมพุทธศรัทธานะครับเป็นสำนักงานเป็นอ่าเป็นสำนักปฏิบัติธรรมนะครับจังหวัดพิจิตรนะครับเพื่อดูได้ภาพได้ครับผมมีภาพศาลามาให้ท่านดูครับยังขาดปัจจัยอีกมากนะครับท่านใดมีศรัทธาในพระพุทธศาสนาบวรพุทธศาสนานะครับเรียนเชิญนะครับ สำนักงานปฏิบัติธรรม พุทธศรัทธาจังหวัดพิจิตรเบอร์โทรติดต่อพระอาจารย์เอกนะครับอาจารย์เอกศูนย์ เก้า หก สี่ หนึ่ง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม ห้านะครับท่านใดสนใจนะครับติดต่อพระอาจารย์ได้เลยนี่ศาลานะครับผมเอาภาพมาลงให้ดูนะครับยังขาดเงินอีกมากนะครับขาดปัจจัยอีกมากมายเบอร์โทรขึ้นที่หน้าจอตลอดเวลานะครับถ้าท่านสนใจนะครับจะได้พระร่วงองค์นี้นะครับพระหลักล้านนะครับหลายล้านนะครับเพราะขาดเงินอีกหลายล้านมีสององค์ท่านผู้ใดสนใจนะครับบูชาโทรไปหาพระอาจารย์ได้เลยครับพระอาจารย์เอกเบอร์ขึ้นที่หน้าจอ อยู่นี่นะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับจังหวัดพิจิตรปฏิบัติสำนักงานปฏิบัติธรรมพุทธศรัทธาจังหวัดพิจิตรนะครับ และท่านใดสนใจนะครับสนใจนี่พระร่วงขึ้นมาแล้วนะครับมีสององค์นะแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับท่านผู้ชมแท้ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับนี่องค์อีกองค์หนึ่งครับสนิมแดงลูกหว้านะครับสนิมแดงลูกหว้านี่พระแท้ต้องเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมตำหนิทุกจุดถูกต้องหมดครับผมกล้ายืนยันได้เลยว่าผมปล่อยมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะครับผมปล่อยมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วพอดีพระอาจารย์เขาติดต่อผมมาเลยผมทำลง ช่อง YouTube ของอาจารย์หม้อนะครับ มาให้ท่านผู้ชมแพร่ภาพให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันและได้ได้ บอกบุญท่านผู้ชมไปร่วมบุญกับพระอาจารย์เอกนะครับ ที่สำนักงานปฏิบัติธรรม พุทธศรัทธาจังหวัดพิจิตรนะครับ เบอร์โทรขึ้นอยู่ติดต่อได้นะครับ ถ้าท่านได้มีใจศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนานะครับกราบเรียนเชิญนะครับกราบเรียนเชิญเขาสร้างจริงทำจริงนะครับ พระอาจารย์ครับ กราบเรียนเชิญนะครับเนี่ยผมจะมีหลายๆอย่างภาพนะภาพขึ้นมาอีกแล้วนะครับ นี่ครับที่กำลัง กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่นะครับ ขาดปัจจัยเยอะพระทำเองเลยครับ ท่านเห็นหรือเปล่าถ่ายภาพมาพระลงมือทำเองเลย ขาดปัจจัยอีกมากมายนะท่านผู้ชมท่านใดสนใจกราบขี่รถแวะไปทำบุญกับพระอาจารย์ได้เลยนะครับ เนี่ยมีเบอร์โทรขึ้นที่หน้าจอ ทุกท่านวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับกราบ